หนึ่งอาหารนะคะที่ควรทานในช่วงที่มีฝุ่น พี เอ็ม อาหารต้านฝุ่นนะคะหนึ่งอาหารที่มีวิตามินซีสูงจ้า อาหารที่มีวิตามินซีสูงนะคะยกตัวอย่างก็เช่นพวกอะไรบ้างคะมะกรูดมะนาวนะคะพวกเบอร์รี่นะคะพวกตระกูลส้มกีวีเมลอนนะคะพวกนี้นะคะจะลดการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันความเสียหายของเซลล์และยังมีส่วนช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ protect เซลล์ไข่ของเราด้วยโดยเฉพาะอ่าตัวนี้เลยเอาไฟโตเคโตซีมาเลยคือทำมาให้เป็นแบบอาหารเสริมมาเลย ไฟโตเคโตซีเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติเอาสะดวกกันเลยนะแม่นะแม่ก็กินตัวไฟโตเคโตซีของครูก้อยเนี่ย วันละสามซองได้เลยนะคะวันละสามซองได้เลยนะเขามีงานวิจัยเรื่องวิตามินซีงานวิจัยนะคะ Vascular Benefit of Vitamin C Supplementation นะคะ Against Fine Particulate Air Pollution in Healthy ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Ecotoxicology นะคะ and Environmental Safety เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ศึกษาผู้ใหญ่สุขภาพดี ห้าสิบแปด คนในพื้นที่ที่มีมลภาวะในเมืองสูงเขาศึกษาในประเทศจีนนะคะเมื่อเทียบกับคนที่ได้รับเสริมวิตามินซีนะคะกับคนที่ไม่ได้รับวิตามินซีคือได้รับยาหลอกมันจะแบ่งสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งอ่ะคือให้กินเป็นยาหลอกอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะให้กินวิตามินซีจากนั้นเนี่ยนะคะพบว่ากลุ่มที่ได้รับทำการเสริมวิตามินซีเนี่ยนะคะจะลดการอักเสบ ในเรื่องของหลอดเลือดต่างๆซึ่งเป็นผลกระทบจากฝุ่น พี เอ็ม และส่งผลต่อสุขภาพนะคะดังนั้นจึงแนะนำนะคะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีมลพิษสูงนะยกอย่างเช่นในเมืองพวกนี้ค่ะ การได้รับวิตามินซีเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะลดการอักเสบอันเนื่องมาจากการได้รับฝุ่น พี เอ็ม ได้ดังนั้นต้องกินวิตามินซีจ้า